เหตุการณ์ใดที่ต้องสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด และต้องสวดกี่แผ่น สามารถอ้างอิงได้จาก ผู้เริ่มต้น ผ่านการสวดบทสวดมนต์ประจำวันแล้ว สามารถสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด 7 แผ่นให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง สามารถสวดอุทิศตามสภาพเหตุการณ์ที่ตนพบเจอได้ เมื่อฝันเห็นเจ้ากรรมนายเวร ในฝัน ถูกผีอำ ถูกตามฆ่า คนแปลกหน้าเลี้ยงข้าว ถูกขอหรือเสนอเงินหรือสิ่งของให้กับผู้อื่น ในความเป็นจริง ป่วยไม่ทราบสาเหตุ ชีวิตไม่ราบรื่น อารมณ์เสียโดยไม่ทราบสาเหตุ ให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด 7 ถึง 21 แผ่นให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง หากฝันเห็นคนตาย ให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดให้คนตายที่ฝันถึงอย่างน้อย 7 แผ่น ถ้าเป็นญาติของตัวเอง ให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด 21 แผ่น ตรงช่องแด่ให้เขียนชื่อของผู้ล่วงลับ หากไม่ทราบชื่อผู้ล่วงลับ ตรงช่องแด่ให้เขียนความสัมพันธ์ระหว่างผู้มีชีวิต และผู้ล่วงลับ เช่น คุณปู่ของใคร ตามด้วยชื่อนามสกุล หากฝันถึงเด็กเล็ก หากเคยทำแท้งมาก่อน หรือสูญเสียลูกขณะคลอด ตั้งครรภ์นอกมดลูก หรือเคยทำเด็กหลอดแก้ว ให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดอย่างน้อย 7 ถึง 21 แผ่น เพื่อฉุดช่วยดวงวิญญาณเด็กเหล่านั้น ตรงช่องแด่ให้เขียนชื่อผู้เป็นแม่ของเด็ก บางครั้งผู้หญิงอาจจะแท้งลูกโดยไม่รู้ตัว เช่น กินยาคุมกำเนิด หรือประจำเดือนมาช้าเป็นต้น โดยทั่วไปแล้วเมื่อฝันถึงเด็กให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดเพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณของเขา มีดวงวิญญาณสถิตอยู่ในบ้าน เมื่อรู้สึกว่าในบ้านดูอึมครึม มักได้ยินเสียงแปลกๆเป็นประจำ เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือฝันว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอาศัยอยู่ในบ้าน ให้สวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด 4-7 แผ่น โดยช่องแด่ให้เขียนว่า แด่ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในบ้านของใคร หากบาดหมางกับผู้อื่น สามารถอุทิศบทสวดมนต์ชุดเพื่อสลายความบาดหมาง ตรงแด่ให้เขียนว่าสลายความบาดหมางของใคร ตรงเครื่องหมายกากบาทให้ใส่ชื่อตนเอง หากต้องการเก็บบทสวดมนต์ชุดเพื่อใช้ในโอกาสถัดไป สามารถสวดบทสวดมนต์ชุดที่ต้องการเก็บไว้ใช้จริงในโอกาสถัดไปได้ ตรงช่องแด่ให้เว้นว่างไว้ เมื่อมีการสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดวันใด ค่อยกรอกข้อมูลให้สอดคล้องกับสภาพการในวันนั้น หากชีวิตราบรื่นทุกด้าน เมื่อสวดบทสวดมนต์ชุดเสร็จสิ้น สามารถสวดบทสวดมนต์ชุดสัปดาห์ละ3แผ่น เพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขอให้เขาช่วยคุ้มครองเรา ตรงช่องแด่ให้เขียน แด่เจ้ากรรมนายเวรของใคร ข้อควรระวังในการสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด หากสวดแล้วรู้สึกอึดอัด เช่น ปวดหัวตัวร้อน หรือฝันเห็นคนตาย เคยแท้งลูก ป่วยหนัก ประสบภัยพิบัติ ทะเลาะกับคู่ชีวิต ให้รีบสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดจำนวนมากโดยเร็ว จำนวนบทสวดมนต์ชุดและผลลัพธ์ รวมไปถึงพลังงานของผู้สวด หนี้กรรม ความศรัทธา และความแค้นของเจ้ากรรมนายเวรมีต่อผู้สวดต่างมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นเฟ้น สภาพเหตุการณ์ของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน ไม่สามารถเหมารวมได้ มีเพียงการยืนหยัดสวดอุทิศอย่างต่อเนื่องเท่านั้นจึงจะเห็นผล หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทสวดมนต์ชุด สามารถเช็คคู่มือบทสวดมนต์ชุด และเทปรายการอาจารย์หลูได้ครับ